สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อมชาแนลห้าสามนะครับผม วันนี้เรามาทำข้าวผัดปลาทูน่ากระป๋องกันนะครับผม เรียกว่าแห้งและก็หอมอร่อยด้วยนะครับผม หาทานยากนะครับเมนูนี้นะครับ ลองไปทำทานนะครับ ตามสูตรของแอตตอมนะครับ เดี๋ยวจะบอกทุกขั้นตอนการทำเลยนะครับผม ว่าทำอย่างไรนะครับผม เอาไปทำขายได้นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม ยังไม่ค่อยมีใครทำเลยนะครับเพื่อนอ่าเดี๋ยวแอตตอมจะบอกวิธีการทำนะครับอ่านี่คือขั้นตอนที่เสร็จแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะบอกนะครับมีอะไรบ้างนะครับ วัตถุดิบนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับสีสันหน้าตาน่าทานนะครับผมเคล็ดลับดีๆที่ทำให้อร่อยนะครับ แล้วก็ทำให้คนชอบกินด้วยนะครับสำหรับข้าวผัดปลาทูน่ากระป๋องนะครับเพื่อนๆอ่ามาดูวัตถุดิบกันนะครับ ก็จะมีส่วนของปลาทูน่ากระป๋องนะครับในน้ำเกลือนะครับ ยี่ห้อนอติลูสนะครับ มีขายในตะกร้าสินค้าของแอตตอมด้วยนะครับ แล้วก็มีข้าวเย็นนะครับ ข้าวเย็นเขาเรียกว่าคุยๆให้เขาเอ่อไม่ติดกันนะครับ เป็นก้อนเนาะอ่านะครับ ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ผงปรุงรสไปหน่อย เกลือหน่อยนึงครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ โรยบนข้าวนะครับที่เย็นแล้วนะครับ ส่วนปลาทูน่านะครับผมก็เป็นยี่ห้อนอติลุสนะครับ ปลาทูน่าในน้ำเกลือนะครับอ่าแล้วก็มีส่วนของหอมแดงนะครับ ก็ปอกเปลือกล้างแล้วก็หั่นซอยแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอมหัวใหญ่นะครับ แครอทนะครับหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็คะน้านะครับส่วนของใบและก้านแยกออกนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ อันนี้ในในจานก็จะเป็นแตงกวานะครับ นี่ครับอ่าและอันนี้ก็คือ กระเทียมนะครับ เอาไว้เจียวนะครับอ่าสับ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 แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็แป้งทอดกรอบไปหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวจะบอกวิธีการทำนะครับอ่านี่คือการเตรียมวัตถุดิบนะครับเพื่อนๆอ่ามีมะนาวนะครับผมอ่าแล้วก็ไข่ไก่นะครับ แล้วก็กระเทียมสับไว้ต่างหากด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเจียวกระเทียมกันนะครับอ่าใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับผมแล้วก็เอากระเทียมที่เราอ่าใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็แป้งทอดกรอบลงไปหน่อยนะครับอ่านะครับคลุกเคล้าแล้วก็เอาลงมาเจียวด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ให้เขาเหลืองกรอบนะครับ พอเหลืองกรอบได้ที่ก็ตักใส่กระชอนไว้นะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ พอสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เอาไปใส่ในจานนะครับ ที่รองด้วยกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์นะครับ เพื่อนๆเพื่อดื่มดูดซับความมันนะครับอ่าขั้นตอนต่อมานะครับผมอ่าเราเอาปลาทูน่านะครับที่เป็นก้อนนะครับอ่าที่เราขยี้ไว้แล้วนะครับ ให้ละเอียดนะครับ เอามาคั่วในกระทะนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับอ่านี่ครับคั่วให้เขาแหลกเลยนะครับเพื่อน และก็คั่วให้เขาเปลี่ยนสีนะครับ ให้เขาแห้งเลยครับเพื่อนๆ อ่าบางท่านอาจจะเอาปลากระป๋องลงไปใส่เลยนะครับในผัดมันจะทำให้ ไม่ไม่อร่อยนะครับแล้วก็แยะๆด้วยนะครับเพื่อนๆอย่างนี้ครับ นี่ครับอ่าเขาเปลี่ยนสีแล้วนะครับพอเปลี่ยนสีแล้วนะครับอ่าก็ตักใส่ภาชนะไว้นะครับเพื่อนๆน่าทานจริงๆครับ อ่าการทำอาหารนี่ต้องละเอียดอ่อนนะครับเพื่อนๆแต่ละเมนูนะครับเพื่อนๆนี่ครับอ่าตักใส่จานไว้นะครับทั้งกระเทียมและก็ปลาที่เราคั่วเมื่อสักครู่นะครับอ่ามาทำการผัดข้าวผัดเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ สำหรับปลาทูน่านอติลุสก็มีขายในตะกร้าสินค้าของแอตตอมด้วยนะครับเข้าไปช้อปปิ้งในตะกร้า Shopee ได้เลยนะครับอ่าขั้นตอนนี้ก็เอาใส่ ไข่ลงไปเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ใช้ไข่สามฟองนะครับ อ่าแล้วก็ค่อยเอา ตะหลิวนะครับค่อยๆเคี่ยๆเคี่ยๆนะครับ ให้ไข่เขาเซ็ตตัวนะครับเพื่อนๆเหมือนการทำข้าวผัดทั่วไปแหละครับเหมือนข้าวผัดข้าวผัดหรือผัดซีอิ๊วนะครับทำเหมือนกันนะครับ อ่าใส่ก้านคะน้าลงไปเลยนะครับอ่านี่ครับ ตามด้วยแครอทและหอมหัวใหญ่นะครับ ผัดให้เขาสุกนะครับเพื่อนๆความหอมบังเกิดแล้วนะครับ <laughs> น่าทานน่าทานนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ ใช้ข้าวเย็นจะดีที่สุดเลยครับเพื่อนๆข้าวเย็นที่เราเหลือนะครับเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับพอเช้าขึ้นมาก็ เอาทัพพีนะครับอ่าใช้เกลี่ยๆให้เขา ไม่เป็นก้อนนะครับให้เขาร่วนแบบนี้นะครับอ่าตามด้วยการใส่ ซีอิ๊วดำไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่านะครับ อ่านี่ครับค่อยๆผัดไปนะครับ อ่าบี้เม็ดข้าวที่เป็นก้อนเล็กๆนะครับบี้ให้เขาอ่าไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับ สังเกตว่าเม็ดข้าวจะร่วนเลยครับใช้ไฟแรงนะครับให้ เอ่อเรียกว่าเม็ดข้าวเขาเด้งเลยนะครับเพื่อน การขัดผัดข้าวผัดนี่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ แล้วข้าวต้องไม่แฉะด้วยนะครับเพื่อน อ่าขั้นตอนนี้ก็คือการโรยปลาที่เราลวนไว้เมื่อกี้นะครับเพื่อนๆอ่าที่ลวนจนแห้งครับผมนี่ครับโรยลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าไปนะครับ ครับช่วงนี้ก็ชิมรสชาติด้วยนะครับขาดรสชาติอะไรก็เติมไปเลยนะครับไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับ อะตอมใส่ซอสแม็กกี้ไปหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วก็ใส่ คะน้าไปนะครับใบคะน้านะครับ อืมแห้งน่าทานจังครับเพื่อนๆ อ่าผัดให้ข้าวนะคะน้าเขานิ่มนะครับเพื่อนๆ รสชาตินี่ได้ที่แล้วนะครับผมก็โรยต้นหอมซอยไปนะครับ อ่าแล้วก็ผัดคลุกเคล้าสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ มีความกรุบกรอบอร่อยนะครับผมแล้วก็ตามด้วย ปลากระป๋องนะครับที่เราคั่วไว้เมื่อสักครู่นะครับใส่เยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับปลากระป๋อง ทูน่านะครับผม นี่ครับอ่าหน้าตาน่าทานนะครับตักใส่จานแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับ ครับผักที่เคียงข้างก็มีต้นหอมนะครับมีแตงกวานะครับแล้วก็มี หอมแดงซอยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีมะนาวนะครับแล้วก็พริกน้ำปลาสามรสนะครับ โอ้อร่อยมากๆครับเพื่อนๆรับรองเพื่อนๆทำทานแล้วจะติดใจนะครับ นี่ครับอ่านะครับ เวลาจะทานก็บีบมะนาวนะครับอ่าแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าแล้วก็เหยาะด้วย น้ำปลา พริกน้ำปลาสามรสลงไปนะครับรับรองอร่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับอ่าสูตรที่แอตตอมแนะนำวันนี้นะครับ อ่าหน้าตาน่าทานนะครับ อ่าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับลองไปทำทานนะครับหาทานยากนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ นี่ครับสีสันหน้าตาน่าทานจริงๆครับ อืม <laughs> ตกแต่งจานให้สวยงามนะครับก็จะทำให้ยิ่งน่าทานมากขึ้นนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม Channel ห้าสามด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับอ่านี่ครับอันนี้คือถ่ายที่โรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์นะครับสภากาชาดไทยนะครับวันที่ไปส่งเสด็จพระพันปีหลวงนะครับ